สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการรักษาอาการของน้องหมาที่ว่าที่ไม่กินอาหารนะคะ เบื่ออาหารค่ะ แล้วน้องก็จะมีอาการอ้วกแล้วก็เพลียค่ะ แล้วก็จะไปหากินใบไม้ แล้วก็มาดื่มน้ำแล้วก็อ้วก อาการอย่างนี้เราจะต้องให้งดน้ำแล้วก็อาหารนะคะ ส่วนของเราจะรักษาอาการโดยให้โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ หนึ่งสลิงนะคะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือ สามสิบ นาทีก็จะดีมากค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ โยเกิร์ตก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาฉีดสลิงให้น้องค่ะ หลังจากนั้นเวลาเที่ยงถึงห้าโมงเย็น เราก็จะให้ฟ้าทะลายโจรสองแคปซูลนะคะ ละลายกับน้ำสุกค่ะ ที่เย็นแล้วนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งแก้วเป๊กค่ะ น้ำหนึ่งแก้วเป๊กละลายสองแคปซูลนะคะ ก็จะให้ได้ถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะ เพราะน้องเขาจะกินยากหน่อยนะคะ ขม ส่วนกลูโคลีนเราก็จะผสมกับน้ำต้มสุกค่ะ ที่เย็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้หนึ่งแก้วเป๊กเหมือนกันค่ะ ละลายก็จะได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงเหมือนกันนะคะ กลูโคลีนเราให้ทุกๆสิบห้านาทีค่ะ ระหว่างที่เราให้ฟ้าทะลายโจรเราก็จะให้กลูโคลีนไปด้วยนะคะ เพื่อล้างปากล้างคอน้องจะได้ไม่ขมมากนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้สลิงสองเข็มนะคะ สองหลอดค่ะ หนึ่งหลอดฟ้าทะลายโจรอีกหนึ่งหลอดกลูโคลีนค่ะ กลูโคลีนสามารถให้ได้ทุกๆสิบห้านาทีตลอดทั้งวันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อาการของน้องหมาที่นอนพักผ่อนตอนเที่ยง อันนี้น้องเขาหายแล้วได้สี่วันแล้วค่ะ น้องหายได้สี่วันแล้วนะคะ สำหรับน้องตัวสีขาวนี้ค่ะ ค่ะ น้องตัวสีขาวเขาเริ่มอยากอาหาร แล้วก็เราจะให้แบรนด์ค่ะ แบรนด์ฝาเขียวนะคะ เพื่อ เอ่อ เสริม เขาเรียกว่าทดแทนนะ สิ่งที่เขาหายขาดหายไปในช่วงเวลาสามวันนะคะ ตอนนี้น้องเขาพักผ่อนอยู่นะคะ ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงของทุกวันนะคะ เขาจะพักผ่อนถึงบ่ายสามโดยประมาณนะคะ เปิดพัดลมให้น้องสบายใจเลยค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตยังให้อยู่นะคะ ให้กินปกติทุกวัน น้องสามารถกินเองได้โดยไม่ต้องใช้สลิงแล้วค่ะ หลังจากที่น้องหายแล้วได้ เอ่อ หนึ่งวันน้องตัวสีดำก็มาเป็นอาการเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะรักษาเหมือนกันค่ะ น้องตัวสีดำนี่หายได้สองวันแล้วนะคะ น้องตัวสีดำหายได้สองวันแล้วค่ะ เอ่อ วันที่เขาอยากอาหารเราก็จะให้แบนเหมือนกันค่ะ แบนแล้วก็ให้ทิศห่างๆก็ได้ค่ะ หนึ่งสลิงทุกสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ไปทั้งหมดสองขวดนะคะ สำหรับ เแบรนด์ฝาเขียวค่ะ ทั้งทั้งสองตัวค่ะ แล้วก็น้องเขาก็จะมีอาการ ก็น้องเขาก็จะมีอาการอยากอาหาร อาหารมื้อแรกของเขาก็จะเป็นเนื้อปลากับเนื้ออกไก่นะคะสำหรับน้องตัวสีดำ แต่ตัวสีขาวเขากินได้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกค่ะ เอ่อ น้องตัวสีขาวคือน้องเขาหายดีได้สามวันแล้วนะคะ อาการของเขาคือสามารถกินอาหารได้ทุกอย่างค่ะ แต่เราจะหลีกเลี่ยงเป็นกระดูก กระดูกนี่คือจะไม่ให้น้องเลยค่ะ ส่วนน้องตัวสีดำนี้หายได้หนึ่งวันแล้วค่ะ อันนี้คือวันแรกที่เขาเริ่มอยากอาหารนะคะ ก็ให้เป็นเนื้อปลาค่ะ แล้วก็เนื้ออกไก่ค่ะ น้อง <laughs> น่าเอ็นดูมาก ไม่ค่อยสนค่ะน้องตัวนี้ คือก็เลือกกินนะคะ เลือกกินด้วย น้องเขามีเจ็บขาก่อนหน้านี้โดนรถเหยียบ ก็หายดีแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นอาการซึมเศร้าไม่กินไม่ไม่กินอาหารนี้คือเนื้ออกไก่นะคะ ที่น้องเขาเริ่มกินอาหารเป็นวันแรกค่ะ หลังจากที่เขาหายดีแล้วทั้งสองตัวเราก็ยังได้ให้โยเกิร์ตอยู่ค่ะ เรายังให้โยเกิร์ตน้องอยู่นะคะ ช่วงเช้า คนละสองช้อน ส่วนน้องตัวสีดำก็ยังไม่ค่อยกินก็ต้องให้ด้วยสลิงค่ะ เนี่ยค่ะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ส่วนกลูโคลีนก็ให้ทุกวันนี้ยังให้อยู่ค่ะ ทุกหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ได้ค่ะ ส่วนฟ้าทะลายโจรไม่ได้ให้แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนแบรนด์ก็ที่เหลือค้างขวดก็ให้น้องหมดแล้วค่ะ กลูโคลีนขวดเอ่อกระป๋องนี้สี่ร้อยกรัม ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ณ ปัจจุบันเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟ้าทะลายโจรแผงละยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ อันนี้คือต้นทุนในการรักษาเบื้องต้นของน้องหมานะคะ แต่น้องหมาก็หายดีแล้วค่ะ ไม่ต้องไปพบสัตวแพทย์ค่ะ ค่ะ ส่วนต้นทุนของโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ สิบห้าบาท สิบสามบาท แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ ส่วนแบรนด์ฝาเขียว อันนี้คือราคา ห้าสิบบาทค่ะ ให้น้องทั้งสองตัว ก็คือหมดไปสองขวดค่ะ ทั้งสองตัว หมดไปสองขวด แบรนด์นี้คือถ้าน้องเขากินอาหารอื่นได้แล้วก็อันนี้ก็หยุดให้แล้วค่ะ ไม่ได้ให้ ส่วนเราจะให้ต่อเนื่องก็คือมีโยเกิร์ตแล้วก็กลูโคลินค่ะ โยเกิร์ตมันก็ไปช่วยรักษาพวกลำไส้ฆ่าพวกแบคทีเรียที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เราก็ไม่ค่อยจะพูดภาษาทางการแพทย์ได้ละเอียด อันนี้คือสลิงสำหรับน้องตัวสีขาวและสีดำค่ะ ในการให้กลูโคลีนนะคะ ก็ทุกสองชั่วโมง ทุกสามชั่วโมงแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่อาการเขาอากาศร้อนไหมอะไรไหม เขาดูเพลียๆหรือเปล่าก็สามารถให้ได้ตลอด อันนี้คือช้อนตวงตักกลูโคลีนเป็นผงนะคะ ก็เทใส่ช้อนละลายกับน้ำ น้ำอุ่นที่น้ำสุกค่ะ ที่เขาเย็นแล้วค่ะ สองแก้วเป๊กนะคะ เอ่อ ที่ละลายแล้วสามารถให้ได้ครึ่งวันเลยค่ะ หนึ่งช้อนสามารถให้ได้ครึ่งวันทั้งสองตัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ นี่คืออาการของน้องหมาที่หายดีแล้วนะคะ วันนี้วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ อาการของน้องก็ปกติแล้วนะคะ กินอาหารได้ปกติแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีนะคะ ก็เป็นช่วงที่น้องได้นอนตื่นแล้วค่ะ ก็จะมีอาการที่แบบหยอกล้อกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะมีคลิปดีๆมาให้ติดตามอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ